แรงผลักดันที่สำคัญคือโปรแกรม บอดี้คีย์ ค่ะ เพราะตัวเราเป็นคนที่อ้วนมาโดยตลอดค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะลดความอ้วนได้สำเร็จ เพราะเคยลองมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แต่ไม่เคยทำได้ค่ะ สุดท้ายได้มาเข้าร่วมโปรแกรม บอดี้คีย์ ค่ะ เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ แล้วก็ทำตามโปรแกรมให้ดีที่สุด มีวินัยที่สุดค่ะ จนบรรลุเป้าหมาย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นผลดีต่อตัวเองและคนรอบข้างด้วยเช่นกันค่ะ สามารถปฏิวัติพฤติกรรมตัวเองนะคะ ได้ภายใน หกสิบ วันนะคะ โดยเฉพาะการปรับพฤติกรรมการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอต่อวันนะคะ ตัวเองก็จะนอนก่อนเที่ยงคืนนะคะ เพื่อช่วยลดอาการหิวได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นส่วนในการช่วยลดน้ำหนักได้มากด้วยนะคะ ตอนนี้ตัวเองก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ สามารถแต่งตัวได้ง่ายขึ้นค่ะ มีรูปร่างที่สมสัดส่วนนะคะ ตอนนี้ไปไหนก็มีแต่คนทักว่าดูดีขึ้น ดูสวยขึ้นนะคะ ส่วนตัวเองแล้วนะคะตั้งใจที่จะรักษาเป้าหมายของตัวเองค่ะ จนได้สัดส่วนที่พอใจค่ะ นอกจากจะเพื่อตัวเองแล้ว ก็อยากจะทำเพื่อองค์กรนะคะ เพื่อเป็นแบบอย่างให้เขารู้ว่าเราสามารถทำได้ สิ่งที่สำคัญเรามีโปรแกรม บอดี้คีย์ ค่ะ ที่จะมาช่วยปฏิวัติให้ตัวเราเป็นคนใหม่ได้จริงๆค่ะ